การแก้ปัญหาน้ำหยดน้ำรั่วน้ำซึมที่หัวก๊อกนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เช็คก่อนว่าลูกยางโอลิงตรงนี้สีแดงๆตรงนี้นะคะ เราใส่ลงล็อกไหม ถ้าใส่ลงล็อกแล้วเช็คว่าลูกยางตัวนี้อาจจะขาดก็ได้ค่ะ เนื่องจากมันมีการเสียดสีทุกวันเนาะกับตัวเครื่องนะคะ มันก็สึกหรอตามสภาพการใช้งาน เหมือนลูกยางตู้เย็นนะคะ เหมือนกันเลย เหมือนลูกยางตู้เย็นเลยนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนยางโอลิงตรงนี้ ส่วนอะไหล่ที่แถมไปนะคะ อยู่ในถุงอะไหล่แถมเลย สามารถนำมาเปลี่ยนได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วยังไม่หายอีก เรามาเช็คอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือตรงลูกยางตรงนี้อะค่ะ เป็นจุกลูกยางนะคะ ตรงนี้ อาจจะขาด ถ้าเกิดขาดนะคะ ตรงนี้ก็แค่เปลี่ยนใหม่เหมือนกันเลยค่ะ ง่ายมากๆ หรือว่าบางทีอาจจะดันไม่แน่นนะคะ ถ้าเกิดดันไม่แน่นก็ดันเข้าไปอีกค่ะ มันก็จะทำให้น้ำหายหยดนะคะ สำหรับวิธีการป้องกันลูกยางสึกหรอหรือว่าขาดนะคะ ก็คือทาวัสลีนที่ลูกยางนะคะ ทั้งยางโอริงแล้วก็จุกยางตรงนี้นะคะ ทารอบๆพอเนาะ นี่ก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของลูกยางได้นะคะ